โอ้ครับผมนี่ โซ่โซ่โซ่
ไป เข้าตัวเดียวมันบ่ไป
เกี่ยวเขาไล่คุบหนูตัวบุกใหญ่ครับนี่ครับนี่ เฮ้ย มันเป็นโซ่
ตัวนึงเรียน มันอีกนะ
อ่า
มันอยู่ตัวมันนั่น
โอเค อ่านี่ครับ
ยอดหมูที่
สวัสดีครับ มื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศมาเก็บบรรยากาศอยู่หน้าเองครับผม มีหน่อไม้ นะครับ มื้อนี้มาเกี่ยวเขาครับผมมื้อนี้ครับ เอาเอารถเกี่ยวครับผม เบิ่งน้ำ บ่รู้จะค่าบ่ค่าครับผมน้ำเบิ่งครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่หน้าใต้ห่มไผ่ ไผ่กิมซุ่งที่ปลูกไว้ครับผมได้กินตลอดปีครับมีแหนงมันนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ แม่เก็บไว้ถ่าแล้วครับ นี่คือแม่เก็บไว้ ในแกงใหญ่นึงครับผม ทั้งแกงทั้งต้มกินกับป่นกับเจียวก็ได้ครับ แซ่บๆน้ำกันครับผมครับบรรยากาศอยู่หน้า ข้างห้วยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เบิ่งก่อนครับเพราะว่าเพิ่นกำลังซ่อมรถครับผม นี่ครับ บรรยากาศข้างติดข้างห้วยครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศอยู่หน้าครับผม นี่เนาะ อันนี้คือปลูกทดแทนใหม่ครับผมนี่ครับให้กิมซุ่ง ประมาณยี่สิบสามสิบต้นครับนี่ครับ ปลูกทดแทนใหม่ได้ครับเด้อนี่ครับ ตรงนี้ นี่คือปลูกทดแทนใหม่ต้นน้อยๆมันนี่ครับซื้อมาปลูกใหม่ครับนี่ครับนี่ ไผ่กิมซุ่ง ก็ติดตามไปหลายปีครับนี่ครับเต็มเลยครับ นี่ ปลูกทดแทนไปแล้ว ถ้าซุ่มนี้ใหญ่ก็สิเอาต้นใหญ่มันออกครับเพราะมันงำเขาขานี่ครับผม นี่ พวกนี้จะเอาออก เราปลูกทดแทนซุ่มนี้ไปก่อนครับปีสองปีก็ได้กินแล้วครับ นี่ อยู่ฝั่งนี่ปลูกทดแทนใหม่หมดเลยครับผมครับ ไปถึงรถเกี่ยวครับผม กำลังส่งรถเกี่ยว เดี๋ยวจะลงรถเกี่ยวต่อไปขอติดตามนะครับเนาะ เขาไม่ยังกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กดกระดิ่งจะพาคลิปต่อไปครับผมโอ้เป็นบัตร คือว่าจะเอาตัวนี้ออกเลยครับผมเอาไมโคร มัน ขวดออกแล้วครับเนาะนี่เนี่ยก็ได้กินตลอดไหมครับ ย่ำแรงได้กินแหนงมันครับผมนี่ หักไปไม่ไหมครับนี่หักไปไม่ไหม นี่แหละครับ เขาก็ล่มครับผมมันจะบ่งามครับ เขา ติดเอ่อ ห่มไผ่จะบ่งาม นี่ครับ มีน้ำพร้อมปีนี้ ทุกปีบ่มีน้ำนี่ครับทุกปีครับ นี่แหละครับ แม่กำลังมา แม่กำลังเดินมาพูนครับผมจะมาเอานอไผ่ มาเอานอใหม่ครับ นี่แหละครับแหนงมัน ก็จะว่า กินตลอดปีก็คือกินแหนงครับผม นออาจจะหมดแล้วครับจะหมดแล้ว กินแหนงต่อไปนะครับแหนงกำลังขึ้น นี่ครับต้นไผ่กิมซุงปลูกไว้ก็ดีครับ มีพื้นที่ปลูกไว้กินเฮ็ดน้ำไม้สมเฮ็ดน้ำไม้ดอง เป็นทุกอย่างครับนี่ครับ ตรงนั้นสวนรถเกียว เกียวเขาอยู่หน้าพูดครับผมรถเกียว นี่แหละครับมาดูบรรยากาศ เกี่ยวเขาเนาะครับเนาะ เกี่ยวเขาอยู่หน้าครับมือนี้ โอ้น้ำครับ มีบางมองครับผมน้ำครับ นี่ ไปเรื่อยๆ ทีมงานครับผมเว้ยโซ่โซ่ยี่ห้ออะไร โอ้ยโซ่ยี่ห้อใช่ปะ
เอามันลอยน้ำด้วย นะ
นี่ครับกำลังซ่อมรถ
อยู่ในเคยเฮ็ดคือคือ
พญานาควะ
พญานาค
ลอยน้ำ พญานาคเล่นน้ำ
พี่เราเรียนน้ำ
ตัวนี้ก็ที่มัน มันนี่ก็ที่เฮ็ดเข้าไปอีก
อืมยา
ที่มั่งเข้าไปอีก ตัวนี้ก็ได้
ใช่
มั่งปรับพื้นที่เข้าไปอีก
นี่คือพญานาคกินน้ำ
น้อย อืม
อู้งานนี้เดียวกันนะหนีมาเลยวะ
กระดาษอูงานบ่กระดาษ เฮ้ย
เรืออะไรบ่
อูงานบ่
เรืออะไรบ่เรือตะมองกันเขายืนบ่
โอ้เดี๋ยวไรดิกับลมพร้อม
ขึ้นบ่มันนี่เกี่ยวอยู่
อืม นี่คือกันกระหน่าแบ็คครับผม
ปวดเอวว่าซั่น
กระหน่าแบ็ค แบ็คไก่อบฟาง
เอาก็นาหยังกันไปแล้ว
อืม กำลังสมครับ
บ่ใส่ถุงมัน
โอ้ครับผม กว่าจะได้เกี่ยวครับ ซ้อมรถเพิ่งเสร็จครับผมจนค่ำมืดแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะได้จักทุ่มครับผมมาเบิ่งครับติดตามครับ เพิ่งจะลงครับผมเนี่ย ทีมงานครับ โซลาร์เซลล์ไม่บ่เดี๋ยว โซลาร์เซลล์ก็บอก
ดูไฟเนี่ย
ฝ้ายจะหมดแล้ว นี่ครับโซลาร์เซลล์ เตรียมพร้อมมานำหอมมีมาม่า ต้มยำ
ปิดไว้มันเลยบ่
ใส่
เออเมื่อไป
เปิดได้หรอของพี่จ้อยปะเนี่ย
เสื้อไฟ
ฮะ
เออ
เออ ก็แกงยังได้หรอ คนนั่งกินข้าวอยู่
เอามา
อยู่แล้ว
โซลาร์เซลล์เปิดด้วย
ตอนนี้ดับคนว่าเพิ่นเป็นอยู่พยายามจะล้นรถผู้ว่า
ครับ
เพราะอย่างเงี้ยมันคอยมันขาด
บ่ต้อง บ่ต้องให้เพิ่นเต็มอุ้มนายจอย ให้เพิ่นมาเทก่อนเลย
ถ้าอุ้มนึงก็เต็มพอดี
บ่ บ่ต้องใส่ถุงครับผมเอาแบบนี้ไปเลย ใส่กระบะ
เหนียวบังเนี่ย
ฮะ หมอกลงแล้ว
บอกมาได้เปลี่ยนแล้วมั้งบอกว่าแค่นี้
หมอกลง ถ้าหมอกลงมันซุ้มยากคือหยังเนี่ย เราเกี่ยวมากครับนี่ครับ
มีน้ำมันใส่มัด ได้ ตรงนี้แข็งไอ้เพิ่นเนี่ย
เอาเรื่องอะไรนะ
เกี่ยวมาแล้ว
ถ้ามันต้องพาเปล่าไม่คือดิ
กินเขาอยู่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับถ้าเบิ่งไปเรื่อยนะครับเด้อขั้นตอนครับผม ขอไปลงเทเลยครับ เดี๋ยวบรรยากาศอยู่หน้าไอ้เบิ่งครับผมมื้อนี้หน้า เปียวเกษตรฟาร์มครับผม
นั่นปักใจรถเพิ่นเราจะ
หมูประเทศกวนบ่ เนี่ย ประเทศกวนบ่
กันแล้ว
เข้าปนกันเนี่ย หมดแล้วครับผม นี่แหละครับ
นั่นน่ะ
เออหน้านี้มึงละ เปลี่ยนมือบ่ครับ
เปลี่ยนอยู่
ตัวนี้ตัวกากบาทบ่
ว้ายก็ได้
<laughs> บรู้ว่าจะแล้วชุ่ม
โอ้ย
<laughs> ไปเรื่อยๆครับ
ไอ้นี่
เอาอย่าง โอ้สิได้อันโอ้
เขาสไตล์นี่โอ้โหปวดหัว
หมอกหมอกแห้งโล่งพร้อมทั้งลมพร้อมเขา
พันข้อลุงอุ้มอยู่เนี่ยตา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 ย
อ่า
ต่อมีหม่องเดียวแล้วครับอันปักหลักไว้
ครับผม
อันทุกอย่าง
เปลี่ยนโยนสิครับ
มันดอกกระแทบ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 อยู่มันจับอยู่
อืม
มาเถียงอยู่แล้วล่ะ
เอาเดี๋ยว
นี่ว่าจะจกมันจกมันเถียงเลยเขาพอเสียว
<laughs>
ไปแก๊สรถไหมเนาะ
โอ้ยเงี้ยเขาปลาใส่กิโลขาย
เปลี่ยนนิ้ว
แล้วไปแก๊สไปใส่แถวแถวกลางๆ
ใช่
คูโบต้า
คนละห้าง หนึ่งทางเมียหน่อยหนึ่งทางเมียใหญ่
เดี๋ยวไฟไว้แต่ดังไฟฟิงหรอบ่
แล้วก็ดังไฟ เอ้ย แบบมืออาชีพ
น้ำมันเติมเติมเติมไปก่อนเลยวะ
มีบ่
สองทางลงกัน
พ่อไปแล้ว
อ่ะ
เมียแล้ว
เนี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ว่าสร้างเข้ามาเหรอ
บุ้ย
จะได้เบิ่งตัวเนาะถ้าแล้วก็จะได้ออกมาตัวเนาะ
จัง เมียกูรักสิฟื้นแล้วป่วยหลายมือ
จะมาลุยสองคันเลยบ่ครับคันแล้ว
ถ้าแล้วคันจะมาจะมาสองคัน
โอ้มาสองคันเลย
เดี๋ยวแล้ว ซอยกัน
ฮะ
คันเดียวพอแล้วไงแล้วเขาล่มอยู่นี่
อย่าแม่นแปะแกล้งคนนี้น่ะ
อ่ะ
ย่ำขึ้นพร้อมเนาะคุณแม่
ถ้าสองคันก็สิบ่ ตีหนึ่งตีสองอยู่หั่น
ครับ กับแม่คันเดียวห้วยแปะแกล้งคนนี้นั่น
ลงหลาย
ครับ ไปครับเพิ่น ลุย โอเคครับ เติมน้ำมันต่อครับ
ว่าโดนหักทางบอก
เนี่ย
ทดเข้าไปแล้วทดกันอยากดักเยอะไปแล้ว
ผม
เจ๊เตือนว่าไม่พ่อแล้ว ลูกพี่เจ้าเจ้าโดดโดดโอ้ยเอียกอยู่ว่าเท่า
ยังเป็นสายทื่อแพ้ครับทีครับ
โอ้ย ไปซักข้อส่งได้เสียได้ลูกสาวเพิ่นเนาะ
<laughs>
เป็นสาวนี่ลูกสาวมันก็ได้ลูกพี่อะไร
น้ำมันต่อ
เขาเราให้ทีละสามในพูละสองในสองในเนาะรถสิบล้อ
<laughs>
อยู่เพิ่นเรียนเพิ่นได้เปลี่ยนเลย
ว่าอย่าบอกแห้งไรบอกขันสิได้ยิน
เอาใส่ขวดไปขายเพิ่นเซ้ยเหรอ เพิ่นใส่ไปเอาอยู่น้ำไอ้ ร้านต้นสวยว่าซั่น ยิงเรื่อง ไปฮอดเนาะ ดาวสามดวงติมมาเนาะเอาอย่างว่าเอาจิจังอันจะได้มาถามเขา โอ้ยสั่นเดินเนาะ เอายี่สิบครับ
ลุยต่อครับ รอบแรกจะย้ำคนรถวัด ไฟพยายามคนรถไปเนี่ย รอบแรก นี่ครับ โอ้ครับผมนี่ โซ่โซ่โซ่
เข้าตัวเดียวมันบ่ไป
เกี่ยวเขาไล่คุบหนูตัวบุกใหญ่ครับนี่ครับนี่ มันเป็นโซ่
โรงเรียน มัน
อ่า โอเค อ่านี่ครับ
ยอดหมูที่
แม่มันนะครับนี่นะตัวบุกใหญ่เลยนี่ แสดงว่าชาว แสดงลูกมันมีอยู่ด้วยเนาะ
อ๋อมันเรียนอยู่
ลูกว่ามี
ตัวนี้น้อย
หัวมันงอก
นี่ครับเกี่ยวกับอยู่หน้าครับกลางคืนไล่ตีหนูกลางคืนเลยครับ เบอร์ไทยเบิ้งต่อตีหนูไทยบ่ทันครับผม ยกเขาขึ้น ยกจ่ายไป หาคอรถ
เอาถ้าตายตาย
ตายบ่
พูดพูดแต่สองอย่างพูดพูดสองอย่างได้ พูด พูดสองอย่าง
เก็บบรรยากาศไม่เบิ้งครับเมื่อนี้
ตายไปตายไป
ตายแล้ว
ใส่ถุงยางลูกใส่ถุงยาง
นี่ครับไฟว่ามีจะน้อยมืดๆนะครับผม เก็บบรรยากาศไม่ให้เบิ้งมือนี้ครับผมเอาไว้สักนิดนะครับเนาะ
ตัดตั้งคน
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ยังไงเนาะ
สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ